วันนี้แสงทองผ้าใบกันสาดพาทุกท่านมาอยู่กันที่ Bangkok PREP International School สำหรับโรงเรียนแห่งนี้ แสงทองผ้าใบกันสาดของเราได้รับความไว้วางใจให้เข้ามาร่วมดูแลการออกแบบบริเวณที่ต้องการสร้างร่มเงา และเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ผ้าใบกันแดดกันฝน เพื่อการใช้งานในหลาย ๆ จุด ให้เหมาะสมและครอบคลุมประโยชน์การใช้งานของทางโรงเรียนให้ได้มากที่สุด ภายใต้งานคุณภาพที่ร่วมกันกับทีมผู้ออกแบบ ทีมงานวิศวกรรมในหลายภาคส่วน เพื่อรังสรรค์ผลงานผ้าใบให้ออกมาได้อย่างลงตัวกับการใช้งานค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกของทางเข้าอาคารเรียนกันค่ะ ในตำแหน่งนี้คือจุด drop off ของน้องๆ และผู้ปกครองทุกท่าน ไม่ว่าจะแดดหรือฝน หลังคา tension membrane ในจุดนี้จะเป็นจุดที่มีหลังคายื่น ยึดติดกับตัวอาคารอย่างแนบสนิท โดยใช้เสาของอาคารเป็นจุด support หลัก โครงแขนผ้าใบออกแบบเป็นโครงดัดโค้ง เพื่อให้กันแสงสาดและฝนสาดได้มากขึ้น แต่ใช้ระยะยื่นที่น้อยกว่า เพื่อรองรับการรับส่งน้องๆเข้าสู่โรงเรียนได้อย่างปลอดภัยค่ะ มาต่อกันที่จุดทางเดินเชื่อมระหว่างอาคารค่ะ ในจุดนี้เรานำผ้าใบกรองแดด Commercial เก้าสิบห้า เข้ามาขึงคลุมพื้นที่เพื่อการใช้งาน เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ยึดผ้าใบเข้ากับตำแหน่ง support ที่คานหลักของตัวอาคารทั้งสองฝั่ง โดยไม่มีการตั้งเสาใดๆ เพื่อให้ใช้งานได้เต็มพื้นที่ และไม่กีดขวางในส่วนอื่นค่ะ มาต่อกันที่บริเวณพื้นที่กิจกรรมกันบ้างนะคะ พื้นที่สนามบาสเกตบอลส่วนนี้ นอกจากจะเป็นพื้นที่เพื่อการออกกำลังกายแล้ว ยังสามารถใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ เพื่อทำกิจกรรมกลางแจ้งได้อีกด้วย แต่ด้วยสภาพอากาศปัจจุบัน แสงแดดมีความร้อน และมีรังสี ยู วี ที่มีความเข้มข้นสูง ถึงแม้ว่าน้องๆ ยังจำเป็นต้องได้รับแสงจากธรรมชาติบ้าง ในการทำกิจกรรม เพื่อรับวิตามินที่ดี แต่ก็ควรให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ร้อนจนเกิดอันตรายต่อผิวหนัง ดังนั้นเพื่อตอบโจทย์การใช้งาน แสงทองผ้าใบกันสาดจึงได้นำเสนอเป็นผ้าใบกรองแดด Commercial เก้าสิบห้า เข้ามาใช้ในบริเวณจุดนี้ค่ะ และเพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่การใช้งานได้มากที่สุด เราจึงเลือกใช้วิธีการตั้งเสาโครงสร้างรับผ้าใบในแนวดิ่ง ออกแบบและคำนวณใช้งานเสาเข็มและฐานรากเพื่อรับแรงดึงของผ้าใบ ตัวผืนผ้าใบออกแบบรูปร่างผ้าใบเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดสี่ผืน วางสลับด้าน ร้อยเรียงให้เข้ารูปคลุมพื้นที่สนามบาสเกตบอลค่ะ จากสนามบาสแล้ว ถัดมาลานข้างๆ ก็เป็นสนามเด็กเล่นเลยค่ะ โดยจะเป็นพื้นที่สันทนาการสำหรับน้องๆ เราใช้หลักการออกแบบ โดยเน้นพื้นที่การใช้งานเป็นหลัก ใช้เสาให้น้อย และไม่ใช้การดึงเคเบิล หรือเพิ่ม support ที่จะกีดขวางและอาจก่อให้เกิดอันตรายกับน้องๆ เวลาใช้งานพื้นที่ส่วนนี้ได้ค่ะ เราจึงออกแบบโครงสร้างตั้งเสาแนวดิ่งเป็นหลัก และบางจุดใช้เสาร่วมกันกับเสาของสนามบาสด้านข้าง และอีกด้านหนึ่งยึดเข้ากับคานหลักของตัวอาคาร เพื่อให้ได้ประโยชน์ในการใช้งาน เป็นพื้นที่เปิดเพื่อทำกิจกรรมค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ดาดฟ้าอาคารชั้น สี่ บริเวณนี้เป็นสระว่ายน้ำค่ะ และผ้าใบในบริเวณนี้เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ไฮไลท์เลยนะคะ เพราะการออกแบบในบริเวณนี้ต้องการทั้งในเรื่องของความสวยงาม ประโยชน์การใช้งาน และความแข็งแรงทางวิศวกรรม ด้วยพื้นที่คลุมของผ้าใบจะมีขนาดผืนที่ใหญ่ และอยู่ในระดับสูง การออกแบบโครงสร้าง เราจึงใช้รูปแบบเสาแบบไตรพอด เพื่อให้เกิดความสมดุล สวยงาม และถ่ายการรับแรงลงสู่พื้นคอนกรีตค่ะ ส่วนบริเวณด้านข้าง ขึงด้วยผ้าใบรูปร่างสามเหลี่ยมด้านละห้าผืน เรียงร้อยด้วยเคเบิล เพื่อการกันแดดส่องในยามบ่าย และให้ความสวยงามแบบลงตัวด้วยลายเส้นเลขาคณิต เป็นยังไงกันบ้างคะ กับผลงานที่ Bangkok PREP International School แห่งนี้ และทั้งหมดที่เราพาชมนี้ คือความลงตัวในการเลือกใช้ผ้าใบในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ตอบโจทย์ในทุกพื้นที่การใช้งาน และเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทีมงานแสงทองผ้าใบกันศาสตร์ภูมิใจนำเสนอค่ะ หากชื่นชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะ